ไม่มีอะไรที่จะช่วยเราได้นอกจากธรรมะ จึงดึงสติมา เพื่อปฏิบัติ เท่าที่ปัญญาจะทำได้ แล้วก็โรคในตัวของแม่ชี อันนี้ทำให้แม่ชีรู้สึกว่า ตัวเองดีขึ้น อย่างเซลล์มะเร็งแม่ชีก็หายปกติ แล้วก็ไขมันความดันก็ไม่ต้องกินยา แล้วก็ ตอนนี้หัวใจของแม่ชีก็ไปเช็คสี่เดือนเช็คครั้งหนึ่ง ก็ปกติ จึงแล้วก็ หมอบอกว่าโรคในตัวมันปกติหมด อันนี้แม่ชีว่าการที่ปฏิบัติธรรม แล้วยอมรับความจริงว่าจะตายวันไหนก็รับ จะเสียชีวิตตอนไหนเราก็ต้องยอมรับ ไม่ต้องไปกังวล นึกถึงแต่บุญกุศลที่เราสร้างมา อันไหนที่ไม่ดีก็ ยอมรับ ว่า เราทำไปแล้วไม่ต้องไปคิดถึง อันนี้ ก็ได้ผลกับแม่ชีในเรื่องที่ว่าการเจ็บป่วยนี้ ถ้าเราปฏิบัติธรรม มันช่วยได้จริงๆ แล้วก็ได้ผลกับกับแม่ชี ถึงขนาดคุณหมอต้องถามว่า แม่ชี อยู่วัดไหนเจ้าอาวาสชื่ออะไร แม่ชีนั่งสมาธิได้นานไหม เป็นเพราะจิตใช่ไหม คุณหมอเดี๋ยวนี้ ท่าน แต่ละคุณหมอนี้เขาก็ได้เรียน ได้รู้ในเรื่อง ปลอบใจหรือ ธรรมะ สอนคนป่วย หลายหลากหลายคน แม่ชีถึงรู้ นี่ คุณหมอบอกว่าขอโมทนาบุญกับแม่ชีด้วยนะ แต่ละโรคของแม่ชีมันมีแต่หนักๆแต่มันปกติหมด อันนี้ แม่ชีต้องขอบคุณพระอาจารย์ ที่คอยเตือนและให้สติ ปัญญาของแม่ชีก็มาพิจารณาอ๋อใช่ กิเลสของตัวเองก็ใช่หลงคิดไปทางโลกก็ รีบดึงมาว่าจะจะตายวันไหนจะไปห่วงอะไร ถึงเวลานั้นเราอาจจะไม่ตื่น เพราะโรคหัวใจมันก็จะหยุดเต้นไป หมอก็บอกว่าตายทุกวินาที หลับอาจจะไม่ตื่น ก่อนนอนก็ สวดมนต์แล้วก็อธิษฐานว่า จะหลับแล้วนะไม่ตื่นก็ไม่เป็นไรถ้าตื่นมาก็สร้างบุญกุศลปฏิบัติธรรมต่อไป ตื่นขึ้นมาก็ตั้งนะโมสามจบ และนึกถึงคุณพระพุทธประสงค์ นึกสิ่งดีๆที่ แม่ชี จะตั้งสมาธิ ตั้งจิต ให้มีสติ วันหนึ่งระลึกได้กี่ครั้งก็เอาแต่ขอให้มีสติแต่ละครั้งละครั้งต่อวัน พยายาม นึกว่าและตั้งใจไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่อนัตตาไม่ใช่ของเรา มันคือ รูป แม่ชีจะท่อง แล้วก็อยู่ได้ทุกวันนี้ค่ะ ในเรื่องธรรมะ
ค่ะ แม่ชีก็โมทนาบุญกับแม่ชีสมจิตเนาะ เพราะว่า ประสบการณ์ชีวิตที่เล่ามาเนี้ยเป็นวิทยาทานอย่างดีเลย แม่ชีก็ฟังแล้วก็น้อมเข้ามาในตัวเอง เพราะว่าทุกคนถ้ายอมรับว่ามันเป็นกรรมที่เราทำมา มันก็จะเบาขึ้น เพราะตอนนี้แม่ชีก็เห็นแล้วว่า แม่ชีได้มาอยู่ในวัด ได้มาอยู่ในความดูแลของพระอาจารย์ แล้วก็ได้นำลูกทั้งสองได้เข้ามาอยู่ในวัดด้วย นั่นก็เป็นบุญของแม่ชีนะ แล้วก็แม่ชีก็มาอยู่ไม่ได้อยู่เฉยๆ เป็นผู้ป่วยที่มีคุณค่า คือได้ให้ธรรมทาน แล้วก็ได้ บำเพ็ญบุญกุศลทำคุณงามความดี ให้กับ วัดและก็พระศาสนา ตอนนี้แม่ชีมองดูแล้วเหมือนกับ แม่หมดกรรมทางโลก แต่ตอนนี้แม่มาสร้างกรรมดีในทางธรรม ก็โมทนาบุญกับแม่แล้วก็ครอบครัวของแม่ลูกๆทุกคนนะคะ สาธุ
สาธุค่ะ